เจริญสุขสวัสดี ท่านผู้ชมผู้ฟังวิถีธรรมวัดป่าภูรังเมธารามทุกท่าน วันนี้มาร่วม เป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม ให้กับคุณแม่ทองคำเฉลาชัย ที่ บ้าน ขี้เหล็กน้อยมิตรภาพ ซึ่งเป็นแม่บังเกิดเกล้าของแม่พันนีเฉลาชัย ก็ได้มา ร่วมบุญ มาถวายน้ำ มาร่วมบุญกับเจ้าภาพ คุณแม่ก็ไปดีแล้วละเนาะ คุณแม่ก็ไปดีแล้ว ไปดีแล้วไปเป็น เทวดาอยู่บนสวรรค์แล้ว คุณแม่อายุสิริได้ 73 ปี ก็เกิดเมื่อเดือนมิถุนายน 2492 ท่านถึงแก่กรรมก็วันที่ 14 กันยายน 2565